สวัสดีครับสวัสดีครับมาลุยกันต่อนะครับพี่ๆนะฮะสำหรับนะฮะตอนที่2ลังที่2ครับนะเดี๋ยวเช้ากลางวันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อนะครับนะ ถ้าใครถูกใจตรงไหนนะครับพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะหรือติดต่อมาได้ทางไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับชอบถูกใจก็ทักมาได้เลยนะพี่หรือโทรมาได้เลยนะครับนะมาลุยรายการที่1กันเลยครับนะ นี่ฮะรายการที่1ครับเปิดออกมาครับพี่รุ่นหนุนทรัพย์หลวงปู่เถิงนะครับรายการที่1เปิดออกมาฮะ รายการนี้เนื้อชุ่มเงินโบราณพี่โอ้โหตอบ8รอบนะครับรายการนี้สวยๆพี่ชายเลข code number นะครับหมายเลข30ฮะรายการนี้ขอที่250 บาทพอพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ฮะ รายการที่2ครับรายการนี้เนื้อ2กษัตริย์นะครับลงยาแดงพี่นะครับเลข code number หมายเลข6ฮะ เลข code number หมายเลข6นะฮะลงยาแดงนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ขอที่300พอพี่นะครับรายการนี้ขอที่300พอพี่นะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ครับมาลุยกันต่อพี่นะครับรายการที่3มาลุยกันต่อนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ลายเสือครับพี่นะฮะรายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันพี่เลข code number นะครับหมายเลข6กระดกซับครับหมายเลข6กระดกซับครับพี่นะฮะท่านใดสนใจลุ้นนะครับลุ้นละ300 บาทนะฮะจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับนะ4ลุ้นผมให้1,000นะ4ลุ้นผมให้1,000นะฮะพิเศษให้เลยนะครับ นะฮะ10ลุ้นแถมให้3ครับ10ลุ้นแถมให้3นะฮะต่อมาครับรายการที่4ครับเปิดออกมาครับ รายการนี้เลข code number หมายเลข222ครับโอ้โห ตอง2เลขมงคลครับนะได้ตอง2เลขมงคลครับเดี๋ยวมาดูฮะ ได้ตอง2เลขมงคลพี่โอ้โห กระไหลทองนะองค์พระเหมือนจริงนะครับนะลงยาม่วงมหาอำนาจเลข code number เลขมงคลมาเลขตอง2พี่รายการนี้ขอที่400พี่นะครับรายการนี้ขอที่400พี่นะฮะรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับโอ้โห ชุบทองโบราณลงยาหน้าหลังพี่นะชุบทองโบราณลงยาหน้าหลังพี่เลข code number หมายเลข26ครับรายการนี้เอาไปพี่300 บาทพอพี่นะฮะ300 บาทพอพี่ชายนะครับด้านหลังเป็นสาริกานะพี่นะต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาครับพี่โอ้โห รายการนี้เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากชุบทองครับนะเลข code number หมายเลข14ครับ ทองแดงลมดำหน้ากากชุบทองเต็มแผ่นครับ นี่ฮะรายการนี้ขอที่450 บาทเลยกันนะครับขอที่450 บาทเลยกันพี่นะรายการที่6นะครับต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับเลข code number นะครับหมายเลข3ครับรายการนี้ขอ280 บาทพี่นะฮะรายการที่7นะครับ รายการที่8ครับมาลุ้นกันต่อฮะ รายการที่8เปิดมาเป็นชุบทองโบราณลงยาหน้าหลังฮะ ชุบทองโบราณลงยาหน้าหลังพี่เลข code number หมายเลข15เนี่ย รายการนี้ขอที่350 บาทพี่นะครับ350 บาทนะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อทองแดงมันปูเนี่ย คุยพื้นลงยาส้มหน้ากากชุบน้ำทองครับเลขลุ้นเลขมงคลพี่มาโอ้โห ตอง9ครับพี่ รายการนี้ตอง9ครับ เนี่ยฮะ ตอง9ครับพี่ โอ้โหเนี่ยฮะ โอ้โหรายการนี้นะครับผมขอนะพี่นะผมขอที่400พี่นะครับขอที่400 บาทนะครับตอง9นะครับเอาไปพี่350 บาทพอพี่นะรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาไม้พยางงิ้วดำนะครับแกะสลักเสมือนจริงพี่ เลี่ยมกรอบอ่ะโอ้โหอ่ะรายการนี้ให้พิเศษครับนะน้องขอที่450 บาทนะครับ450 บาทนะพี่นะฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่11เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเลข code number หมายเลข8นะฮะ นี่ฮะรายการนี้ขอที่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับนะ ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่รายการที่10ฮะ รายการที่10เปิดมาพี่โอ้โห นวะหุ้มทองคำ 24K ครับพี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข13ครับรายการนี้ขอที่700 บาทนะครับ700 บาทในพี่ชายรายการที่12นะครับ รายการที่13ครับมาลุยกันต่อพี่ รายการที่13เปิดมาเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาแดงหน้าหลังพี่ นะเลข code number หมายเลข20พี่รายการนี้280 บาทนะครับรายการที่13ครับต่อมาครับรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดมาพี่โอ้โหเนื้อชุบโบราณนี่ครับคุยพื้นลงยาชมพูพี่ นี่ครับรายการนี้รุ่นเลขมงคลนะครับหมายเลขอันดับเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนี่ครับ รุ่นเลขมงคลนะดูได้เลขมงคลไหมพี่นี่ครับนะฮะดูด้านหลังเลยพี่ ป้าบโอ้โห ตอง5ครับ ได้เลข code number ตอง5ครับพี่นะรายการนี้เอาไปพี่นะฮะขอที่400 บาทนะครับ400 บาทพี่ตอง5นะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15นะครับ รายการนี้เปิดมาตัดชิดมหาชนวนพี่ ตัดชิดมหาชนวนพี่นี่ครับ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้จัดไปพี่นี่ครับ รายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่นะฮะรายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับพี่ชาย รายการที่16เปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้ เนื้อแบล็กโรเดียมลายทองนะครับรายการนี้รายการ นะจัดสร้าง40เหรียญนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข3ครับรายการนี้ขอที่300 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดมาพี่ โอ้โหสามกษัตริย์ สามกษัตริย์ฝังพลอยครับนะเลข code number นะครับหมายเลข7777ครับโอ้โห เลขมงคลครับจัดสร้าง9เหรียญครับพี่ เลขมงคลครับจัดสร้าง9เหรียญครับพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับน้องขอที่นะ550 บาทพอพี่ขออีก50แล้วกันนะพี่นะปกติ3K ก็อยู่300กว่าบาทแล้วพี่นะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการที่18ครับ รายการที่8เปิดมาเป็น 4K ครับโอ้โห เอาอีกแล้วพี่ ได้นำเลิกอีกแล้วครับ เลข code number 168ครับ นี่ฮะได้นำเลิกครับพี่นะครับรายการนี้เป็น 4K พี่นะรายการนี้ขอที่500 บาทนะฮะ500 บาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่ นะครับนำเลิกนะครับนะโอ้โหที่เด็ดเลยครับที่เด็ดเลยนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่19เปิดมาฮะ รายการที่9เปิดมาเนื้อทองแดงมันปูพี่นะครับ โอ้โหนะฝังเม็ดประคำนะ กรอบชุบน้ำทองคำพี่เลข code number หมายเลข222จัดสร้าง9เหรียญพี่เลขมงคลพี่รายการนี้ขอ500 บาทนะฮะ500 บาทพอพี่นะครับต้องมาครับรายการต่อไปครับรายการที่20ครับ รายการที่20เปิดมาพี่โอ้โหเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ นี่ฮะเลข code number นะครับหมายเลข19เนี่ยรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่รายการที่20นะครับนะฮะสำหรับนี้ก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชาย20รายการนี้ฮะหากชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะขอบคุณมากครับ